การที่กูมันเล่นเดี๋ยวมันไม่ดีเลย ด้วยซ้ำ ไป กูเกลียด เกมเป็น ไอ้เชี่ย โอเคโอเคโอเค มี skin ไม่ reload เว้ย เมื่อกี้ GM มันกวนตีน ใครๆก็ผ่านได้เนี่ยง่ายๆ ก็ มันง่ายไหมวะ สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้อยู่ในช่วงของ Gamer CF กันอีกแล้ว เดี๋ยว จะมาเล่น parkour ใน Roblox เพื่อฝึกใน parkour ใน Mini World กันเอง จะเป็นเด็กฝึกเล่นนะคะ เด็กฝึกเล่นเลย ชึบ ในที่สุดกูก็จะผ่าน คลิปนี้อาจมีคำหยาบ นะครับ ก็ถ้าเกิดมีคำหยาบ ก็ขออภัยด้วยนะครับผมไม่ค่อยได้ตัดคลิปนี้ ไอ้พวก intro นี้ผมจะไม่ค่อยใส่แล้วนะเพราะ intro ผมหาย ไม่ตายอีกแล้ว โอ้ my god อีเวน ผมสัญญาผมจะไม่พูดคำหยาบอีกแล้ว แต่ว่าคือมันหัวร้อนเนี่ยผมเลยต้องพูดคำหยาบอะ โอ้ my god ฉันตกอีกแล้ว ฉันเกลียดเกมนี้ เฮ้ย เนาะ ตอนนี้คือเสียงก็อาจจะไม่ค่อยอันนี้เนาะเพราะ เนาะตอนนี้คือยังไม่มีเสียง สักเท่าไหร่ ชึบ โอ้ my god น่ากลัวมาก ต้องผ่าน ให้ได้เลยวันนี้ อีฉันจะต้องผ่านด่านนี้ ชึบ ไม่หรอกด่านนี้ ตรงนี้นี่แหละ ไม่ ไม่เกลียดไป เล่นปลากลัวไปด้วยตะโกนด่าไปด้วยนะครับ ไม่ควรนำไปใช้ตาม อย่าเอาไปเล่น อย่าเล่นเลยด่านเนี้ย ชึบ ที่ผ่านได้แล้วอ่ะ มันก็ตกลงมาเฉยๆ ก็เฉยๆอ่ะ หรือเปล่า ไม่เอาอีกแล้ว
จะตกไหมเนี่ย
โอ้ my god ยากเหลือเกิน เจอคนที่เล่นปลากลัวเป็นมืออาชีพใช่ เราไม่ใช่ไง ก็เล่นปลากลัวกระจอกกระจอกคนหนึ่ง เยี่ยม คือเกมนี้มันไม่มีปุ่มปิดเสียงก็เลย ไม่มีปุ่มปิดเสียง มี ตอนนี้ก็คือมันไม่รู้ไงว่ามันมีปุ่มปิดเสียงอ่ะ โอเคมาละ เสียงโอเค จัดไป เล่นปลากวนต่อ
มีอีกค่ะ คนดวงเฮงพอเฮงแล้วเนี่ยก็ต้องไปแก้บนนะคะ ไปเซ่นไหว้กันตามที่ได้สัญญากันไว้ค่ะ ไปดูที่จังหวัดตราดกันบ้าง นางจิตรัตน์ชัย
โอ้ my god
คนดวงเฮงนำเครื่องเซ่นไหว้ไปแก้บนเจ้าแม่มะพร้าวเหลืองในพื้นที่บ้านตะหนึกอำเภอคลองใหญ่เมื่อวานค่ะ หลังได้รับโชคลาภสมใจถูกรางวัลงวดที่ผ่านมา
โอ้ my god กูเกลียดมึง
ก็ไหว้ขอพรจากเจ้าแม่แล้วก็นำเลขทะเบียนรถป้ายแดงตัวเองไปซื้อลอตเตอรี่
ชึบ ชึบ
ถูกรางวัลมา3งวดซ้อนแล้วก็เลยต้องกลับมาแก้บนกันทุกครั้ง
ชึบ
แล้วก็ขอพรสำหรับงวดต่อไป
นี่มันยากนะเฮ้ยพอซูม เนี่ยมันต้องใช้เวลาซูมเท่าเดิมอะ ชึบ
ไร่ข้าวโพดก็มีคนไปนะที่อำเภอหนองบุญ
โอ้ my god คลิปนี้อาจมีคำหยาบคายนะคะ
มีนกกระเรียนสายพันธุ์ไทยตัวใหญ่
ยาก บอกเลยว่ายาก
เกือบ1สัปดาห์แล้ว แล้วดูท่าทาง
มันไม่ได้ยากที่ผม <laughs> มันยากที่เกมเนี่ยแหละ โอ้ my god
เจ้าของไร่บอกว่านกกระเรียน
my god
สัตว์สงวนเลยนะคะ ก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มานำมันไปปล่อยคืนสู่
ตกไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย
ตั้งแต่มีนกกระเรียนมาอาศัย
เฮ้ยเนาะ
โอ้โหเรื่องดีๆเข้ามาในครอบครัวตลอดนะคะ ล่าสุดพ่อตาซื้อลอตเตอรี่ไว้2ใบ ถูกเลขท้าย
เกลียดมึง
ค่ะ เป็นเงินรางวัล 4,000 บาท ก็เลยคิดว่าเนี่ยนกเนี่ยแหละนำโชค
โอ้ my god
เบื้องต้นเขาก็เลยนำ
มันยากมากเลยนะเฮ้ยไม่ถนัด
แล้วก็ต้องดูแลใกล้ชิดด้วยเพราะกลัวมีใครมาทำร้ายนะคะก็ไม่รู้จะ
กดกระโดดแล้วมึงซ้อมไม่กดกระโดดที่กูเดี๋ยวกูจะตบมึงเกม
จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ นี่ต้นบอนสียักษ์ 2 ต้น ปลูกในกระถางเซรามิกหน้าบ้านเลขที่ 171 ตำบลศรีทะเล
กำลังเครียดเรื่องเกม
ทั้งสองต้นเนี่ยความสูง111 เซน
เครียด
เท่ากันเลย
นี่กูไม่เคยโมโหขั้นสุดขนาดนี้มาก่อน
ส่วนใบมีขนาดใหญ่และยาวกว่า 1 ฟุตนะคะ นายดนัยรังพึงนิจเจ้าของบ้านบอกว่าต้นบอนสียักษ์เป็นบอนสีหายากค่ะ
My God
มันแปลกตรงลักษณะลำต้นที่สูงเกือบ
เชิบอาเชิบ
2 เมตร มีใบแค่ใบเดียวเลยจบนะคะ ใบเนี้ยมีความสวยงามมากออกใบเขียวสดส่วนตรงกลางจะมีสีชมพูแดง
เชิบไม่มึงกวนตีน เกม ไม่เกมเกมกูเกลียดมึง
เขาเคยบอกว่าตั้งแต่ปลูกต้นบอนสียักษ์ทั้งสองต้นนี้โอ้โหมีแต่เรื่องมงคลค่ะ เกิดขึ้นกับครอบครัว ล่าสุดตัวเขาเองก็โชคดี ถูกรางวัลงวดที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้มีคนมาขอซื้อแล้วนะ ให้ราคาเลข 6 หลักอะ เลข 6 หลักแต่เขาไม่ขาย เขาบอกเป็นต้นไม้มงคลให้โชคให้ลาภก็จะเนี่ยปลูกเอาไว้ดูแลเองเนี่ยแหละค่ะ ให้โชคด้วยให้มูลค่าด้วยนะ
ไม่ ไม่มึงกวนอะไรกู
คนเราเวลาพอกินอิ่มแล้วมันก็ อยากไม่อยากไปไหนงูเหลือมก็เหมือนกันเนี่ยจังหวะนี้ครับ
My God โอ้ my god
คุณผู้ชมครับไปดูนะอาสากู้ภัยสว่างกำแพงเพชรนะครับ
ไอ้พวกนี้มันมืออาชีพกูไม่ใช่มืออาชีพ
ท่ามะเขือนะฮะได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากประชาชนนะครับ บอกมาจับงูเหลือมให้หน่อยนะฮะที่เข้าไปกินแมวนะครับในบ้านเลขที่ 495 หมู่ 2 ตำบลท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้นะฮะเป็นร้านอะไหล่ยนต์นะครับ
ไอ้เหี้ยนี่โดนได้ไอ้ผี
แล้วก็เป็นร้านเครื่องเสียงด้วยกู้ภัยมาถึงเจ้าของบ้านชี้เลยนู่นนู่นนู่นงูเหลือมอยู่นู่นในห้องเก็บของหลังร้าน มันนอน
โอ้ my god
อยู่ในห้องครับคุณผู้ชมฮะมันกินอะไรเข้าไปเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังกู้ภัยนะครับรื้อสิ่งของ
จะซูมให้กูอีก กูเล่นไม่ถนัด อ้า
ในห้องหลังร้านนะครับแล้วก็เอาอุปกรณ์จับงูเนี่ยคล้องไปที่คอของมัน
กูเกลียดมึง กูเดินไปก็ได้เนี่ยมึงไม่ต้องกระโดด
จากนั้นก็ใช้มือเปล่าเลยนะมือเปล่าเลยเหรอพี่มือเปล่าจับไปที่ปากงูอ่ะ
ไม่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 เมื่อกี้เกือบตกไม่
ครับงูมันดิ้นแต่กว่าจะจับได้นี่ก็เหนื่อยนะครับ
ฉันจะไม่ยอมตกเด็ดขาดเกมมิ่ง
ปฏิบัติการนี้พี่เขาใช้ไป15 นาทีกว่ากว่าจะจับได้เอามาวัดความยาวของ
<sighs> กูกว่าจะผ่านด่านตรงนั้นมาได้นาน
งูเหลือมที่มันหนาแล้วมีที่มา
เนี่ยกูอัดไปได้8 นาทีกว่าๆแล้วเนี่ย
นายชัยรัตน์มโนรัตน์อายุ 53 ปี เจ้าของบ้านเล่าบอกว่าเขาเลี้ยงแมว2 ตัว และคาดว่ามันน่าจะซัดไปแล้วตัวหนึ่งนะครับกลางดึกได้ยินเสียงแมวที่เลี้ยงไว้ร้องก็ไม่คิดว่างูเหลือมมันจะเข้ามากินแมวหรอกพอตอนเช้า
ชึบ ไม่มีเกิด
เฮ้ยทำไมมันมาตัวเดียวอ่ะ
มันไม่ได้ยากที่กูมันยากที่เกม
มาตัวเดียวอ่ะ อีกตัวหนึ่งไปแล้วครับอีกตัวหนึ่งอยู่ในท้องงูเมื่อสักครู่ไปกันที่จังหวัดแพร่บ้างอันนี้งูหลาม
ใจเย็นๆเข้าไว้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้
หลามเป็น
เกือบ
โทสุพัฒน์
หมายถึงเกือบหล่น
ท่านเป็นอดีตรองผู้กำกับการสภ.เมืองแพร่เลยนะเลี้ยงไว้ในสวนผลไม้นะครับเลขที่
กูไม่ต้องกระโดดเนี่ยกูเดินไปชิวๆเลยเนี่ย
131 หมู่ 11 ตำบลห้วยม้าอำเภอเมืองแพร่พอไปถึงครับไอ้หลามเขาเรียกไอ้หลามนะฮะมองเห็นไหมนี่
มึงเดินไปก็ได้เนี่ย
ไอ้หลามตัวนี้ยาวกว่า 3 เมตรพอๆกับตัวเมื่อ นอนขดอยู่ในเล้าไก่
กูเกลียดมาก
ไก่ป่าเลี้ยงไว้5 ตัว ถูกกินแล้ว3แล้วหายไปแล้วครึ่งครับนะฮะพันตำรวจโท
ชึบ My God.
อดีตรองผู้กำกับ
My God, what is that?
เล่าบอกว่าท่านเนี่ยเลี้ยงไก่ป่าไว้5 ตัวช่วงบ่ายเมื่อวานนี้จะเอาข้าว
What is that?
ไปไหนกันหมดอ่ะก็เลยมองหา
Oh my God, what is that? อีผี
กินแล้วนิ่งเหมือนตัวเมื่อกี้เลยนะครับคาดว่างูมันน่าจะกิน
มีด่านไหนที่กูผ่านได้บ้าง ไม่มีเลย อันนี้ต้องตอบว่าไม่มีด่านไหนที่กูผ่านได้เลย
ต้องนะฮะนะครับต่อให้ท่านเป็นอดีตตำรวจนะครับแต่กู้ภัยจับงูเก่งกว่าท่านแน่ๆครับ
เคพอจบ
อีกคนนึงนะคะ
กูซื้อเติมแม่งเลยอีผี
เขาดวงเฮง
เพื่อความไว
ลอตเตอรี่แล้วตรงกับเลขกุญแจ
ใช่ด่านนี้กูชินละ ชินละ อันนี้ชินละ อันนี้เล่นมาก่อน
เท่าไหร่คะ2 ล้าน
อันนี้ก็คือแบบชินนะ
เราต้องร่วมยินดีกับเศรษฐีใหม่กันหน่อยนะคะนาย
เชี่ย
สนออายุ53
คลิปยาวมามากกว่า 10 นาที My God, my God, what is that?
อยู่ๆก็
My God, what is that? Oh my God, oh my God, oh my God.
หมายเลข
โอเคไปละ
171รวม2ใบ
โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย